สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สมัยนี้นะเราจะเรียกว่ากลียุค ก็อาจจะถูกหรืออาจจะไม่ถูกก็ได้นะ บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันเข้าสู่กลียุคหรือเปล่านะเห็นผู้คนเนี่ยเสื่อมจากศีลธรรมเยอะเหลือเกินนะเวลาเจอใครทำอะไรผิดนะจับได้คาหนังคาเขามีหลักฐานนะก็จะโกหกไปเรื่อยๆแปลว่าผิดศีลนะครับเรื่องของการโกหกนะศีลข้อ4ใช่ไหม นะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันยังไม่ถึงกลียุคนะครับเอาเป็นว่าศีลธรรมเสื่อมแล้วกันนะส่วนกลียุคท่านจะมองว่าอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันไปตามความรู้สึกนะครับแต่ว่ากลียุคจริงๆเนี่ยนะก็คงจะเป็นช่วงปลายพุทธกาลนะเมื่อศาสนาพุทธใกล้ๆหมดนะก็เรียกว่าเป็นปลายพุทธกาลนะผู้คนก็เสื่อมจากศีลธรรมแน่นอนละนะศาสนาพุทธกำลังอันตรธานนะพระอริยบุคคลก็จะหมดไปนะพระอรหันต์พระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบันก็จะหมดไปนะพระภิกษุเองก็จะหมดไปนะครับก็เหลือแต่โคตรภูสงฆ์นะผู้ที่มี ผ้าเหลืองชิ้นเล็กๆนะครับห้อยอยู่ที่หูนั่นเองนะครับวันเมื่อถึง กลียุคสมัยสิ้นพุทธศาสนานะครับเข้าสู่มิคสัญญียุคเนี่ยเมื่อมนุษย์มีสัญญาความจำได้หมายรู้เห็นกันและกันเนี่ยเป็นเสมือนสัตว์จึงทำร้ายกันประดุจสัตว์ป่า นะและยุคนั้นเนี่ยไม่น่าอยู่แน่นอนนะก็ว่าปลายพุทธกาลนะครับเข้าถึงกลียุคเข้าถึงมิคสัญญียุคเนี่ยมนุษย์มาเกิดเนี่ย ไม่ดีนะฮะเกิดในโลกมนุษย์ไม่ดีถึงแม้มนุษย์จะเป็นสุคติภูมิแต่ในกลียุคเนี่ยใครมาเกิดเนี่ย ก็เรียกว่าโชคร้ายก็ได้ถ้างั้นทำไงอะครับผมก็บอกว่าก็ต้องหนีไปเกิดในสุคติภูมิที่อื่นนะที่ไม่ใช่มนุษย์นะแล้วสุคติภูมิไหนล่ะที่ไม่ใช่มนุษย์ ก็สวรรค์6ชั้นนั่นเองนะซึ่งเป็นสุคติภูมิเหมือนกัน นะครับอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น กามาพจรภูมินะก็คือภูมิสำหรับคนที่ยังไม่สิ้นราคะ นะยังไม่ ตัดเรื่องชายหญิงได้นะซึ่งนั่นเป็นเรื่องส่วนใหญ่นะของสัตว์โลกทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่จะหนีกลียุคเนี่ยนะต้องไปเกิดในสวรรค์ นะในช่วงปลายพุทธกาลนะครับนะเพื่อรอ พระพุทธเจ้าองค์ใหม่นะลงมาตรัสรู้ในโลกนะพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของสวรรค์ นะแน่นอนครับนะไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนา นะแต่ก็เป็นที่หลบภัยนะในยามกลียุคนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ถึงนิพพาน นะหรือแม้แต่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะได้บรรลุธรรมขั้นต้น อย่างพระโสดาบันนะพระสกิทาคามีเนี่ยนะครับซึ่งยังเกิดในสุคติภพสุคติภูมิอยู่เนี่ยนะครับก็ถ้าอยู่ในช่วงของกลียุคเนี่ยนะครับยังต้องนะหนีไปเกิดบนสวรรค์ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับว่าสวรรค์6ชั้นเนี่ยเลือกอย่างไรดีนะครับนะเราจะมองประเด็นนี้อย่างไรนะครับแต่เราจะพูดถึงสวรรค์นะในพุทธศาสนานะครับเราไม่ได้พูดถึงสวรรค์นะครับนอกพุทธศาสนานะ ซึ่งหลายท่านจะคิดว่าเอ๊ะมันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะเอาเป็นว่าเรามาพูดถึงสวรรค์นะที่มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกในพุทธศาสนาแล้วกันนะครับสวรรค์6ชั้นนะครับ ถึงแม้มนุษย์เนี่ยนะจะเป็น สุคติภพสุคติภูมินะแต่เราไม่เรียกว่าสวรรค์นะเรียกว่าสุคติภพสุคติภูมินั่นเองนะครับแต่ว่าในกลียุคเนี่ยก็ไม่เหมาะที่จะมาเกิด นะครับในโลกมนุษย์นั่นเองนะต้องหนีไปเกิดในสวรรค์นะครับ มันสวรรค์นี่มี6ชั้นนะครับก็จะมีจาตุมหาราชิกาดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดีบรนิมมิตะวสวัตตีนะครับในสวรรค์6ชั้นเนี่ยนะถ้าเราไป search ดูใน Google นะก็สามารถไปหาอ่านดูได้นะนั่นก็คือเนื้อหาที่ผู้คนมาโพสต์ไว้แต่วันนี้ผมจะมาเล่านะในมุมมองที่ผมมองคนในโลกนะเพราะผมเชื่อว่าคนที่ไปในสวรรค์ชั้นต่างๆเนี่ยก็อยู่ในโลกนี่แหละครับที่ประกอบคุณงามความดีนะแต่ว่าเขามีเหตุนะให้ไปในสวรรค์ชั้นต่างๆอย่างไรกัน นะมีที่มาที่ไปอย่างไรเราสังเกตได้จากอุปนิสัยคนในโลกนี่แหละครับนะจะมาคุยกันทีละชั้นนะครับ ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยนะถ้าเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็น่าจะเป็นคนที่ชอบทำบุญให้ทานสร้างนู่นนี่นั่นแหละครับนะชอบสร้างโบสถ์สร้างวิหาร นะสร้าง ศาสนวัตถุศาสนสถานต่างๆนะครับแต่ว่าเทพที่เกิดในชั้นเนี้ยนะต้องบอกว่ายังชอบเฮฮาปาร์ตี้อยู่นะยังชอบสนุกสนานนะครับแต่ก็เป็นผู้ที่รักษาศีลห้าตามกาล นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีศีลห้าบริสุทธิ์นะครับแยกกันนะผู้ที่เกิดเป็นเทพเทวดาเนี่ยก็ยังเป็นปุถุชนอยู่นะครับยังไม่ใช่เป็นอริยชนนะครับอริยชนต้องเป็นผู้ที่มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเท่านั้นนะเพราะฉะนั้น เทพเทวดานะนางฟ้าในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยนะครับก็จะ ชอบทำบุญให้ทานเนี่ยแหละครับนะแต่ว่าก็ยังชอบเฮฮาปาร์ตี้นะชอบสุขสนานนะแต่ก็เป็นผู้ที่รักษาศีลห้าตามกาลนะครับ ส่วนเทพเทวดานางฟ้าที่เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะดาวดึงส์นี่ก็คือชั้นที่พระอินทร์อยู่นั่นเอง นะครับชั้นนี้ก็เป็น อุปนิสัยคือชอบทำบุญสุนทานเหมือนกันนะชอบทำบุญให้ทานนะสร้างนู่นนี่นั่นแหละครับก็คล้ายๆกับนะเทพเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกานะสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะสร้างศาสนาวัตถุอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะแต่ว่าท่านก็จะรักษาศีลห้าประจำนะคำว่าประจำก็คือเหมือนกับเวลาเราไปวัดอ่ะนะเราชอบสมาทานศีลห้านะเป็นประจำแต่ไม่ได้แบบว่าท่านมีศีลห้าบริสุทธิ์นะแยกกันนะครับนะเทพเทวดาเนี่ยเป็นปุถุชนนะยังไม่ใช่อริยชนนะถ้าเป็นอริยชนเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยจะมีศีลห้า บริบูรณ์ อย่างพระอินทร์เนี่ยนะท้าวสักกะเทวาธิราชเนี่ยในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเป็นพระโสดาบันนะครับ แล้วก็อาจจะมีเฮฮาปาร์ตี้อยู่เหมือนกันนะแต่ลดน้อยลงนะเพราะว่าปฏิบัติธรรมมากขึ้นนั่นเองตามกาลเวลานะครับ สวรรค์ชั้นที่3เนี่ยคือสวรรค์ชั้นยามานะยามาก็เป็นธรรมดาของเทพเทวดานะครับจะเป็นผู้ที่ชอบทำบุญสุนทานนะให้ทานสร้างนู่นนี่นั่นแหละนะสร้างโบสถ์วิหารสร้างวัดวาอารามนะครับสร้างศาสนาวัตถุต่างๆนะเป็นผู้ที่รักษาศีล5ศีล8เป็นประจำ นะก็จะพูดง่ายคือถือศีลสูงขึ้นมานะมีศีล8ด้วยนะ ก็จะมีการบันเทิงลดลงอ่ะแต่ยังมีอยู่นะเพราะว่าในสวรรค์ชั้น กามาพจรภูมิเนี่ยนะก็ยังมีเรื่องของ ราคะโทสะโมหะนะไอ้โลภโกรธหลงยังมีอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ก็เป็นผู้ที่บันเทิงลดลงนะก็ปฏิบัติธรรมมากขึ้นนั่นเองนะพูดง่ายใฝ่ธรรมะมากขึ้นในสวรรค์ชั้นยามานะเขาก็เล่ากันว่า จะชอบถืออุโบสถศีลนะศีล8ในวันพระอย่างเงี้ยนะในสวรรค์ชั้นยามานะครับส่วนสวรรค์ชั้นที่4เรียกว่าชั้นดุสิตนะชั้นดุสิตเนี่ยพูดถึงบ่อยนะเพราะว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยจะอยู่ในชั้นนี้นะครับนะแล้วก็พระอริยบุคคลก็อยู่ในชั้นนี้นะในชั้นดุสิตเนี่ยนะครับอยู่เยอะอ่ะพูดง่ายๆชั้นนี้ก็คือชอบทำบุญสุนทานนะสร้างนู่นนี่นั่นนะสร้างวัด นะโบสถ์วิหารนะสถานที่ต่างๆเนี่ยแหละครับนะทำบุญสุนทานเช่นเดียวกันรักษาศีล5ศีล8เป็นประจำนะครับบันเทิงก็ลดลงนะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอเลยนะก็คือสำหรับคนที่ชอบปฏิบัติธรรมอ่ะ นะเราสังเกตในพระโพธิสัตว์อยู่อ่ะนะพระอริยบุคคลชอบอยู่ในชั้นเนี้ย นะเราคิดดูสิครับว่าชั้นดุสิตก็คือชั้นที่คนใฝ่ธรรมะนะชอบฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะเจริญสติภาวนานั่นเองนะครับส่วนชั้นที่5นะครับก็คือสวรรค์ชั้นนิมมานรดี นะสวรรค์ชั้นนิมมานรดีเนี่ย ก็เป็นสวรรค์ที่ถ้าพูด ในเบื้องต้นก็คล้ายๆกับในสวรรค์4ชั้นแรกอ่ะ คือคนที่ไปเกิดเป็นเทพเทวดานางฟ้าในชั้นนี้ก็คือชอบทำบุญนะ ทำบุญให้ทานนะสร้างนู่นนี่นั่นนะสร้างโบสถ์วิหารวัดวารามนะครับรักษาศีล5ศีล8เป็นประจำนะก็ชอบปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอเหมือนกันนะในชั้นนิมมานรดีนะครับ ก็ เราจะเรียกว่าเป็นเทวดาไฮโซก็ได้นะถ้าเรานึกถึงภาพคนที่เกิดในโลกอ่ะเราเคยเห็นคนที่ชอบทำบุญใส่บาตรนะทำบุญสุนทานนะไปปฏิบัติธรรมอ่ะแต่เป็นเหมือนไฮโซอ่ะนะชอบแต่งชุดสวยๆงามๆอะไรเนี่ยประมาณนี้นะเขาเรียกเทวดาไฮโซนะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะนะก็เรียกว่าเรามองก็คือคนรวยไฮโซในโลกในที่เรามองเห็นนั่นแหละนะที่ใฝ่ธรรมะอ่ะเนี่ยเวลาเรามองสวรรค์ชั้นต่างๆเราก็มองผู้คนในโลกก็จะพอมองเห็นนะครับ สวรรค์ชั้นที่6เนี่ยสูงสุดนะในชั้นของนะกามาพจรภูมิเนี่ยก็คือปรนิมมิตวสวัตตีนะออกชื่อยากสักนิดหนึ่งนะ จริงๆแล้วก็คือโดยพื้นฐานนะก็มาคล้ายๆกับนะในเทพเทวดานะในสวรรค์ทั้ง5ชั้นนั่นแหละนะก็คือชอบทำบุญให้ทานนะสร้างนู่นนี่นั่นสร้างวัดวาอาราม นะ สร้างโบสถ์วิหารนะรักษาศีล5ศีล8เป็นประจำปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอ นะก็มีลักษณะเป็นเทวดาไฮโซนะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ก็ยังสูงกว่าชั้นนิมมานรดีนึกภาพว่าเรานึกถึง คนปฏิบัติธรรมที่เป็นไฮโซอ่ะและเป็นซูเปอร์ไฮโซด้วยซ้ำไปเป็นเทวดาซูเปอร์ไฮโซประมาณเนี้ย นะครับ ก็เรานึกถึงคนรวยซูเปอร์ไฮโซในโลกอ่ะเราก็พอมองเห็นภาพได้นะเป็นคนเจ้าระเบียบ นะถ้าเราเคยเห็นนะบางทีคำพูดอะไรต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะการแต่งกายอะไรประมาณเนี้ยนะมันเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นเนี้ยนะเพราะฉะนั้นถามว่าสวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยที่ผมเล่ามาให้ฟังนะเปรียบเทียบในโลกให้เราเห็นถึงอุปนิสัยต่างๆเนี่ยนะถามว่าเราจะไปอยู่ชั้นไหนอ่ะเราจะเลือกยังไง นะเราก็ต้องเลือกจากหนึ่งก็คือบุญน่ะที่เราทำอ่ะมันจะไปถึงตรงไหนล่ะ บางคนบอกอยากจะไปชั้นสูงสุดเลยนะอยากจะเป็นเทวดาซูเปอร์ไฮโซนะเทวดาไฮโซไปไม่ถึงบุญไม่ถึง นะหรือว่าบุญถึงเนี่ยนะแต่บางคนบอกไม่อ่ะจริตนิสัยฉันไม่ชอบไปอยู่ในชั้นนิมมานรดีปรนิมมิตตสวัตตีฉันอาจจะชอบอยู่ยามาก็ได้นะอยู่ดาวดึงส์อยู่จาตุมหาราชิกาหรืออยู่ในชั้นดุสิตก็ได้มันอยู่ที่จริตนิสัยท่านน่ะ นะหรือว่าบางคนบอกว่าอ๋อเพราะว่าเพื่อนฉันอยู่ในชั้นนี้เยอะนะมีญาติมิตรมีพี่น้องอยู่ในชั้นนี้เยอะ นะบางท่านก็อยู่ตาม เพื่อนญาติมิตรพี่น้องอ่ะนะก็เรียกว่าไปที่ชอบที่ชอบอ่ะนะหมายถึงว่า บางคนเนี่ยมีบุญกุศลเยอะนะเขาบอกว่ามีเรื่องเล่าว่านะครับพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะท่านเป็นพระโสดาบันเนี่ยนะท่านก็มีบุญกุศลเยอะแหละท่านจะไปเลือกในสวรรค์ชั้นไหนก็ได้แต่ท่านเลือกที่จะไปนะอุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะครับคือเรื่องราวมันสืบเนื่องจากนะครับในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารนะครับถูกปลงพระชนเนี่ยนะโดยเจ้าชายอาชาติศัตรูนะซึ่งเป็นพระราชโอรสในการชิงบัลลังก์นะครับ แล้วคราวนี้ภิกษุในครั้งพุทธกาลก็สงสัยว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะท่านจะไปเกิดในสุคติภูมิหรือไม่นะท่านจึงถามพระพุทธเจ้านะครับพระเจ้าจึงตรัสตอบว่านะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไปอุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะคราวนี้ภิกษุก็สงสัยต่อว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเมื่อมีพระชนชีพอยู่ทำบุญกุศลมากมายกับพระพุทธเจ้าทำไมไปเกิดสวรรค์ชั้นหนึ่งล่ะไม่ไปเกิดสวรรค์ชั้น6นะพระเจ้าจึงตรัสตอบว่าเป็นเพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารนะท่านมีพระญาติอยู่เยอะในสวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นจาตุมหาราชิกานั่นคือเหตุผลนะครับก็เลือกตามที่เราชอบจริตนิสัยอะไรกันนะครับให้ลองเดาดูนะเป็นผม ผมจะเลือกไปสวรรค์ชั้นไหน นะครับถ้าลองเดาดูนะครับฟังพิจารณาก่อนนะครับแล้วก็เชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ